สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับ อันนี้ทันพอดี ตอนนี้หลากำลังจะขึ้นเวทีครับ
หน้างานบัตรเท่าไหร่
120 บาทครับวันนี้ครับ
120 บาท แล้วก็ฝากพี่น้องน้ำด้วยครับนี่ที่ฮอดมือแล้ว
พ่อโจอุ๋งอิ๋งเป็นเหตุครับ สนามแตกเลยครับพี่น้องครับเมื่อนี้ครับ บัตร120 บาทโอ้
666 บาท 6วัน 3 วัน 333 บาท บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ นะครับ
พ่อนนท์เป็นน้ำลาว
จ้า ไปตัว ไป
เอาอีกแล้ว
หยอกกันดีๆอะไร
สวัสดีจ้า
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แน่นอน
นี่คือการแสดงของวัฒนธรรมอีสานใต้
เอา
โอ้ยังล่ะ
แน่นอนดีล่ะ อันนี้ช่องกัน
กอติด
ก่อนติด สาวน้อยเพชรแพง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ปลาช่องเกาะติดนะคะ
สอง
ได้
เบาได้เบานะยิ้มโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผู้ใดซื้อยิ้ม ผู้ใดซื้อยิ้ม
โซเฟียเบาได้เบานะยิ้มน่ะสวยมาก
มันจะเกินหน้าเกินตา
สวย
ไม่ได้นะ
มาก
เออ
เอาเงิน
ว่าจะมาเป็นทหารแท้
อันพี่กี้อันนี้มีหมอมาช่วย
ฮะ
หมอยังติ๊กตอก
แปด
หมอปลอม หมอจิตเวช
หมอจิตเวช
อีหลีเด้ เห็นหน้าไอ้กี้แล้วมีแรง
อะไร แล้วภาษาอังกฤษแหม
เห็นหน้าไอ้กี้แล้วมีแรง
เอา พี่เลไปไหนอ่ะ พี่บอมแปมไม่เห็นนะ
อยู่หน้าเวทีหรือเปล่า
อะไร
โอ้มาหากันเนี่ยนอนใช่ไหม
ปล่อยออนซ้อนสองสองนี่เด้อ ก็เทอันนี้ ปล่อยออนซ้อนแน่สองสองนี่แม่
เอาฝากพี่น้องครับวันที่30นะครับ เริ่มไล่สดกลุ่มปิดนะครับ มือที่ลองเพลงอย่างก่อนครับพ่อโจ ล่างถ้วยให้ลาเนี่ย โอ้ลืมหอดซื้อเพลงเจ้าของแม่ เอามืออื่นครับเดี๋ยวจะพ่อกันเนี่ยแน่นอน แล้วก็ ฝากพี่น้องครับกลุ่มปิดครับวันที่30ถึงวันที่6 6วัน666บาทครับพี่น้องที่เขา3มื้อ333บาทครับเริ่มวันที่30ถึงวันที่6นะครับ ที่สาวหน่อยเป็นแฟนเพจครับ ครับสวัสดีครับ
นะครับผมกับกลุ่มปิดการไล่ละเอียดตามเสียนนท์บอกไปเลยนะครับผม
<laughs> เขาแล้วทีเสียง
เข้าแล้ว
มันมาฐาน
เข้าแล้ว ผู้ใดบอกเนี่ยญาติจะฟ้องบอกผิดย่างหาใส่เลย ใส่เสียง ว่าติดเรียกติดแล้วเนาะ
นี่เราทำการแสดงที่พลลืม
เออย่างไปหาคนอื่น
พอนุ่นโป่งว่างอันนั้น
โอ้ยอย่าไปว่าอย่างไอเพื่อน ไปใส่ผักขนูว่าเช้าพญายคิดทาเอาเข่ากับน้ำมาให้ไปถือแล้วดึงผักขนูข่อยมาเนี่ยจักเกี่ยวเข่าเอาน้ำมาเนี่ยเอาผักเขาเลย
อ๋อ ว่า บ้างกับว่าได้บ้างกับว่าได้
เลี้ยนว่าสัน
ลี่ดิ
อยู่รีสอร์ทโอ้ย
ลี่ก็
ไม่ใช่มาดามดาวมันแคปไว้ประเดี๋ยววิดีโอคอกันอยู่ประเดี๋ยว
ว่างเขาไม่ได้ว่าเต็มมืออยู่
เก๊กสีฟ้า
เอ
ก่อน้
ยสนุก
เห็นนอนที่ป่า
ว่ามันคิงคอง
มาชี้ของ
โอ้ย
ยังกูจูอยู่ที่เดียว
หัวหลอก ปวดหนาเลย สนามแตกแล้ววันนี้
นะ หลาย
โอ้ย
ตามพอนิกี้
เต็ม ตอนนี้แน่นมากหน้าเวทีเนี่ย
เนี่ย อันเนี้ย
แผงกั้นไม่อยู่แล้ว
แล้วทำไมพ่อปล่อยให้แม่บี
แผงเขาจะทำแผงกั้นไม่อยู่แล้ว
ไปต่อสู้แบบนั้นล่ะ ใช่ให้แม่บีไปต่อสู้คนเดียวพ่อนี่ไม่ใช่ลูกผู้หญิงเลย
ยังไงแม่บ้าพ่อไม่ใช่ลูกผู้หญิง
แต่ยังใช่ลูกผู้หญิงเป็นลูกผู้ชาย
ถามหรือยังว่าพ่อเป็นเมียหรือพ่อเป็นผัวไม่บี ถามพ่อก่อนสิลูก
โอ๊ยวันนั้น
ก็คือพ่อตัวใหญ่ไปยืนท้ายแล้วมันบังเจ้าเพิ่น
ว่าบังดอก
แม่บีก็
ใครไปนะ นี่เป็นแต่รู้ตัว
พ่อก็ท้ายมาเป็นปีแล้วที่
ว่า ตอนก็เจ้าเย้แจกเสือไหม
เออ
มือถือกล้องไม่มีไหมกล้องยิบ
ชูสิ
คุณ ตะลิตนไหมเสียนนท์ พ่อนนท์ไปแล้วนะครับตอนนี้ FC ด้านหน้าเวทีนะครับเยอะมากครับ บัตร120 บาทโอ้ เพลงศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเป็นเพลงที่มีเสน่ห์และก็มนต์ขลังนะครับ
อะไรวะ
ร่วมกันสร้างสรรค์ระหว่างท่านทนายเอกครับโปรดิวเซอร์สาวน้อยเพชรแพงและก็ ครูตั้มนครินทร์นะครับ จัดโชว์นี้มาถือว่าเป็นเพลงที่เพราะมากนะครับ
ฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่
น้ำวะ เย่
คนเอิ้นน้องว่านางไอ
ซื้อแคปไทย
อ้ายก็ได้
คือชาเลย
ทามัน
ฉายาผา
โอ้ย
แดง
เอาเสียไปเหรียญหน่อยๆช่องนี้ได้ยินภาพเป็น
นี่ดิโอ้พ่อ
สวัสดีจ้า
ไม่บอ
หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หลาขอเว้าเรื่องราวของหลาจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หลาเป็นเด็กน้อยหลาก็หาเลี้ยงงัว
แบบไปใส่เรียก ไม่เห็นปอมแปมไหม
รดสวน
ได้ยินว่ายางรถมันแตกเป็นไง
ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซานเฮ็ดไปตามประสา
ไม่ได้ถาม
มาแล้วมา
เด็กน้อยหลังเลิกเรียนหลาก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้ะ
งานแล้วรถ
ที่บ่รู้ว่าอนาคตหลาสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง
โอ้โหสุดยอด สุดยอดไหม
หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายๆคนจ้ะ
สาวใหม่ผมมาในซีเครื่องเนี่ย
อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ๆ
เอา วางไม่รู้เทียบกันไม่รู้
และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล่าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว
แบบว่าหน้าตางอนนะที่ไทยเอาข้างเอาเนี้ยแท้
พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลัง
บอก คือบอกผมเฮ็ดหนาเนี้ยที่แรก
แค่นี้ก็ได้
เวที
ได้
พอใจแล้วนะ
หนูฮักแร้เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้
ไม่ระวังเป็นเฟรมเดียวกันนะ เอาต่อกันเลยเป็นเฟรมเดียวกันเนี่ย
หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้าบ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง
มันเป็นเฟรมเดียวกันครับวันนี้เฮ็ดให้ต่ำ
พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด
เฉียงเฉียง
แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
จากสิงห์รากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ จากรางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน และรางวัล
ครับไปแล้วนะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับกับช่องเกาะติดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับโชคดีไม่ใช่ทุกคนพี่น้องครับสวัสดีครับ
นางเอกน้อย